ดางขาดๆ ตั้งแต่ปีที่แล้ว ทุกคนสิมาใส่ดางเนาะ มาลุ้นกันว่าสิได้บ่ ไป ตามไป ตามไปเบิ่งทุกคนใส่ดางของปี 2567 เบิ่งดูปลาหัวไฮ่ปลายนาเฮามันสิแพร่สิคือคือเก่าบ่ มาลุ้นเบิ่ง หั้นแนว <laughs> หั้นแนว <laughs> เบิ่งทุกคนใส่ดาง มาลุ้นกันว่ามื้ออื่นเช้าสิได้ปลาบ่ ห้วยกะหัวไฮ่ปลายนาคือเก่าละจ้าพี่น้อง <laughs> พี่น้องเสือเจอสิง ผู้หนึ่งมาจากมุมห้วยทางพุ้น มื้ออื่นเช้าพากันจับไปถืกเด้อ ดางไผเป็นดางไผ <laughs> เก็บผักเกษตรไปกินกับป่นกันนะ ใส่ดาง เอาใส่ดาง เฮาก็สิหาเก็บผักริมห้วยไปกินกับป่นยามมื้อแลง หั้นแนว หั้นแนว หมากอ่อนๆ มานี่ เอาละ ส่ำนี้ กินหลายแล้วปากเหม็น <laughs> กินก้าง <laughs> ดูกก้างไล่กันลึดๆ เอาค่ะ ถึงเวลาแล้วค่ะ กับมื้ออื่นเฮาจั่งค่อยสิมาลุ้นกันเนาะ ผมเราก็ใส่ดางแล้วแล้ว บ่ได้ถ่ายยืดเยื้อปานใดดอกพี่น้อง บ่เป็นตาเบิ่งดอก ของใส่ดางซื่อๆ <laughs> มาเบิ่งตอนกู้ดางขึ้นมา มาเบิ่งตอนมันติดดางโลด มันจั่งค่อยเป็นตาเบิ่งว่าสิได้หน่อยได้หลาย นี่เฮาก็กลับบ้านเนาะค่ะ รอมื้ออื่น มื้ออื่นเฮาก็มาลุ้นกันต่อ วันนี้สิ หมานแท้ละเฒ่ามื้อนะ เงิน เงิน <laughs> คักหลาย เงาะเอ้ย เงาะ เอาสิ เฒ่าเงาะลงน้ำเอาเลยเด้อบาดนี้